เป็นสนูว่าวที่เสียงดีที่สุดนะครับ คิดว่าน่าจะใช่หรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ เรามาดูกันนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่เบนซ์ก็จะมารีวิวเจ้า อะไรวะสนูว่าวนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับทุกคน นี่นะครับ อ่าวันนี้พี่เบนซ์ก็จะมาใช้ ใช้วัสดุที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นเส้นพลาสติก ที่น่าจะใช้ลดความร้อนนะครับ เป็นประเภทซิลิโคนนะครับทุกคนมันบางมากนะครับอ่านี่นะครับ เดี๋ยวพี่เบนซ์จะบอกใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าทำจากอะไรนะครับ นี่นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซน สวยๆเลยนะครับ ส่วนหัวพี่เบนซ์ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เห็นกันหรือเปล่า รู้หรือเปล่าว่าอะไร นี่นะครับพี่เบนซ์ใช้อันนี้นะครับ ส่วนเชือกนะครับก็เหมือน ทั่วๆไปนะครับ เป็นเชือกไนล่อนนะครับ เบอร์เก้านะครับ ส่วนเชือกตัวนี้นะครับ ออกจากเขามานี้นะครับ พี่เบนซ์ใช้สามเส้นที่ออกจากตัวนี้นะครับ รวมทั้งหมดเป็นหกเส้นนะครับ อ่านี้นะครับอ่ะว้าวเราก็จะไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะ สุดยอดหรือเปล่านะครับอ่ะเราไปฟังกันเลยนะครับ ไปไปไป อ่ะทุกคนเรามาดูกันนะครับ เสียงมันจะเพราะหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกัน นี่นะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สุดยอดหรือเปล่า เสียงเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อ่ากดไลค์นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้รู้นะครับ เทคนิค วิธีการทำสนูว่าวนะครับ แบบใหม่นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม